ครับท่านผู้ชมครับ งาน ที่ผมได้ร่วมมือกับทางสสวแล้วก็ทีมงานของผมเนี่ยก็เป็น ความสุขอันหนึ่งของผมนะแล้วก็ในวันนี้ก็เป็น กรณีศึกษา อันสุดท้าย ซึ่งผมได้พูดไปเรื่องทฤษฎี 8K ยกเอามาแค่ 3K แล้วก็มีเรื่อง 3 วงกลมนะฮะวันนี้ก็เลยจะ ขอสรุป เป็น keywords เรียกว่า HRDS นะฮะ เพื่อให้ เจ้าของ SME ก็ดี หรือพนักงานก็ดี หรือ ญาติของเจ้าของก็ดีได้นำ สิ่งเหล่านี้มาปฏิบัติ เพราะจริงๆแล้วอย่าง การที่เราจะพัฒนาคน ให้สำเร็จในยุค เขาเรียกอะไรฮะ 21st century เนี่ย ผมขอบอกเลยนะฮะ องค์กรยุคต่อไปเนี่ยขึ้นอยู่กับ คุณภาพของคน แล้วการเป็น คนมีเจ้าของเงิน หรือเจ้าของเทคโนโลยี แต่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีการยอมรับ ความหลากหลายของมนุษย์ในองค์กร SME นั้นเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะฮะ เพราะหลักๆของ SME ก็คือคุณภาพของคน ความจริง HRDS เนี่ยมันเป็นการเล่นคำนะฮะ เพราะ H เนี่ยมันอาจจะแปลว่า human R แปลว่า resource D แปลว่า development และ S อีกตัวแปลว่า เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในหลายรูปแบบ แต่ถ้าเราเรียงลำดับออกมาเป็นข้อๆเนี่ย จะพบว่า H ตัวแรกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ ทรัพยากรมนุษย์เนี่ย คือเกี่ยวก็เกี่ยวแบบอ้อมๆใช่ไหมฮะก็คือความสุขก็คือการพัฒนาคน ตัวแรกเนี่ยผมคิดว่าสำหรับ SME เนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวก็คือความสุข ของเจ้าของ น่าจะเป็นความสุขของพนักงานด้วย เจ้าของอย่า เอากำไร แล้วก็ไม่แบ่งปัน กับลูกน้องเช่นลูกน้องอยากจะ ไปเรียนต่อหรือลูกน้องอยากจะไป ขอทำงานที่บ้าน หรือลูกน้องอยากจะหยุดงานเพื่อจะไปทำธุรกิจเนี่ยมีหลายองค์กรที่เจ้านายเคร่งครัดมาก แล้วก็มองคนเนี่ยโดยไม่แบ่งปันความสุขนะอันนี้สำคัญและยิ่ง ที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รามคำแหง ประมาณสัก5 ปีที่แล้วก็มีเขาฟัง สิ่งที่ผมพูดเขาบอกอาจารย์ครับ เจ้าของ SME เนี่ยมันมีแต่ความสุขของมันเองครับ พอมันมีเงินมันก็มีกิ๊ก มีรถยนต์สวยขึ้น มีคอนโดมิเนียม มีคอนดอม ส่วนไอ้ลูกน้องจะเป็นยังไงมันก็ไม่สนใจนะฮะนี่คือ SME ที่ดีก็คือต้องแบ่งปัน ผมเรียกว่า sharing happiness ระหว่างกัน อย่างเวลาผมทำงานเนี่ย ผมอาจจะดุลูกน้องบ้างแต่ลึกๆแล้วเนี่ยผมมีข้อดีอย่าง ผมจะหวังดี กับลูกน้องผมนะ มีอะไรก็จะมา แบ่งปันความรู้กันแบ่งปันโดยเฉพาะความรู้เนี่ย เราต้องให้แก่ลูกน้องเรานะ คราวนี้ประเด็นที่สองก็คือ ตัว R เนี่ยก็คือมาจากคำว่าการยอมรับการนับถือ ซึ่งกันและกันอย่างผมเนี่ย ผมจะมองคน เท่าๆกัน นะไม่มีความ แตกต่างกันผมก็จะ respect สิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็ยอมรับว่าคนไม่เหมือนกัน เขาอาจจะผิดพลาดได้ ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องดูแลเขาในสิ่งที่เขามี ความสามารถ เราต้อง ยอมรับในสิ่งที่เขามีอยู่ ส่วนอันที่สามเนี่ยสำคัญมากก็คือศักดิ์ศรีของมนุษย์ ข้อเสียของ SME ก็คือคนที่เข้าไปทำงานใน SME เนี่ย เวลาไปที่ไหนเขาจะถามคุณจบที่ไหนอย่างเงี้ยแต่ท่านผู้มีเกียรติทราบไหมครับ ไอ้คนที่จบ สิ่งที่เราอาจจะคิดว่า ต่ำลงมาหน่อย เขาก็คนคิดเป็นนะศักดิ์ศรีนะอย่างผมเนี่ย ผมอยู่ธรรมศาสตร์ผมมาสอนที่ราชภัฏตั้งแต่ประมาณ15 ปีที่แล้วเนี่ย มีเด็กธรรมศาสตร์หลายคนก็พูดออกมาว่าอาจารย์ไปสอนเขาทำไมครับ เขาไม่มีวันได้เรียนได้เลยท่านผู้มีเกียรติทราบไหมครับไม่จริงอะครับ คนที่เรียนกับผม จะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เขาก็อาจจะเก่งก็ได้นะเราต้องให้โอกาสเขาอะนะเพราะนั้นเรื่องการ ใช้ศักดิ์ศรีของมนุษย์เนี่ยผมคิดว่าผู้เจ้าของ SME โดยเฉพาะต้อง เอาใจใส่นิดนึงนะฮะ ต้องฝึกการงานเหล่านี้นิดนึงแล้วก็จะเป็นประโยชน์ส่วนสุดท้าย ก็คือคล้ายๆกับทุนที่ผมพูดไปคราวที่แล้วคือ สำคัญที่สุด เราต้องบริหารคน ยั่งยืนครับ เราอย่าตั้งธุรกิจมาแล้วก็ฟู่ฟ้าอย่างเช่น ไปลอกไอเดียเข้ามาเช่นเห็นร้านอาหารหนึ่งทำอิตาลี บางร้านเก่งเรื่องสปาก็ทำบ้าง บางร้านเก่งเรื่องเหล้าสาโทก็ทำบ้าง ความยั่งยืน อยู่ที่อะไรครับอยู่ที่ ลูกค้าใช่ไหมฮะเราต้องมีสินค้าที่แตกต่างกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ดีใจที่ มีโอกาสได้มา ร่วมงาน กับสสวใน Case Study เหล่านี้สวัสดีครับ